สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องปฏิลำเพลิน OFFiCIAL ครับ โอ้
พี่ฮอส
ปวดพวกบักม่วบักแตง ดีใจด้วยนะครับ
พี่ฮอตได้ไปเหรอ
ดีใจด้วยนะครับผมกับท่านใดอยู่ครับผม
จริงเหรอ
ยังไม่ได้เลยครับป๊าดโธ่
พี่ฮอตยังบ่ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยครับนี่แหละผลจาก การบ่อาบน้ำนะครับเนาะก็สิส่งผลเฮ้ยบ่โอ้คนละอันบ่
เฮ้ยบ่เกี่ยว บ่เกี่ยว
คนละอันผลจากการ
ขยัน
ขยันความขยันเออความขยันว่าสิว่างสั่นละมัน เลี้ยวเห็นหน้ามันคือพ่อรถจักเป็นจั่งใดดอก ก็ยังพี่น้องท่วงนั่นแหละ
มันเริ่มต้นแห้งมาตั้งแต่จอนซาหัวอยู่
อืม เออ
ก๊อกน้ำแล้ว
เออเขาเจออะไรอยู่
อยู่โรงเรียนน่ะอยู่โรงเรียนนั่นน่ะ
โรงเรียนอยู่ทาง
ไป
นั่นล่ะจุดเริ่ม
พูน
ผมเหมือนไม้กวาดน่ะเนี่ย
ต้นที่ค่ายแม็ก
ซักแก้วเฮ้ยยัง
เอ้ยบ่แม่นอัน
บออยู่เพชรบูรณ์
อยู่เพชรบูรณ์
โอ้เพชรบูรณ์เป็นยังเฮ้ยอยู่หันเฮ้ย
เพชรบูรณ์
เจ้าภาคนี่นั่งกันสา
เออ
สระผม
ผมอยู่ก่อน
เออเออ
ครับผมตัวไปซักผมอยู่ก๊อกไหม
ไม่ฮอด
เข้าผากอียังเฮ้ยมือน่ะ
ข้างถนนนั่นอยู่โรงเรียนนั่น
ผมเหมือนไม้กวาดแตกไป
โอ
เออ้
เออเออ
สิ
ดังเลยดังเลยนั่น
ตาย ไปฮอดดีก็นั่งแยง
ดังเลยนะ
ฟันก็ไม่เป๊งยัง
อืม
เจ้าภาคไหม
แขวก็บ่แปลงนู่นนี่นั่นเนาะเออ
อุ้ยเสร็จมันก็น่าหล่าไอ้บายมันก็น่าป๊าดโถ
อ๋อดิว่าท่านใดตี
ผมนั่นถึงแล้วแต่ว่าผมเพิ่นคือว่าอันบ่น่าสิกองอยู่พุ่นละ
โอ้ยเพราะว่าตนนี้มันใส่ก็เอาไปแล้ว
นำบ้านอาจารย์อำนวยพุ่นละ นั่นครับ เพราะท่านไหนไปเอาอยู่โอ้ยนั่นนี่ ป๋อมแปม ลำเพลิน Official อุ้ยโถ แต่อ่อนเนาะ
ฟัง
จะเป็นมืออาชีพครับเขาเอิ้นมืออาชีพเด้คันรุ่นนี้
เพื่อถีบแล้วเนาะ
มันธรรมดาเด้
บ่ง่ายแล้วก็บ่ยาก
บ่อยบ่ง่ายก็บ่ยาก
อยู่ที่
แม่นอยู่การย่าง
อยู่ที่ถีบ
อยู่ที่
ที่การถือคลิป
<laughs> ถึงกับหงายหลังเลยทีเดียวงั้น
เอาแม่
บ่มีคนเห็นดอก
แต่ว่าเรา
เกิดอะไรเพราะการใช้ถีบของเป็น
เตรียมตัวเด้อ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วหลายคอนเทนต์เลยเด้อนี่
เด้อ
ฮะ
ไทยบ่ทันวะ
ทายไปทันทีไหมเนี่ยพ่อ
บ่
โอ้ย
บ่คือตัว
บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
คือบ่บอกอ้ายล่ะ
บ่ได้เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป๊าดเป็นหยังนี่
เอาแนวเช็ดหน้า
บ่
ขนาดเซ็ตนะ
อุ้ย
คุณนะ
พ่อ เนี่ยสาเหตุที่อาบบ่ค่อยอาบน้ำ
เป็นหยังล่ะ
อาบแล้วมันผู้หาย
อาบแล้วบ่นี่
บ่หมดเซ็ตหนาสิ
บ่หมาย
เอาเซ็ตก็ได้อาบน้ำสิ
โอ้เส้นหนาซื่นมานี่
ไม่ได้อาบน้ำ
อาบตัว
<laughs> อาบแล้ว
เอา นี่อย่างคุณงงทำไม ก็อย่าง
พ่อบ่เข้าใจ
เกาหรือเปล่า
พ่อบ่เข้าใจ
อืม
เก่า
ดอกว่าคนเป็นปึงสกปรกมันเป็นจังได
อืม
บ่ก็แบบมึงเลยที่บ่เข้าใจจังได
เออเพิ่ง
เน่าสั่น
แม่นเฮาอาบน้ำบ่ได้เฮาก็ดูสกปรก
ผู้จัดการยังหั่น
อืม
เตะโทรมาหยัง
อู้ผู้จัดการ
<laughs>
ฮัลโหล
ผู้จัดการไหมคือปวด
เอาอิหยังของมัน
มันโซ่เบิร์นเสียโทษกับ
มันบ่ได้โทรบอกมันโทรเฟซมา
หมองอยู่หมองเศร้าไข่เนาะมื้อนี้เนาะรายการอยู่เนาะ ถือว่าโอเคเลยล่ะ
ฮัลโหล
อืม อืม
อยู่รถเขาจอดรถพี่
เออ
อยู่น้ำโลโก้อยู่น้ำ
เออ
ยัง
โอโล
โลโก้บ่ทันอาบน้ำสิ6 โมงแล้ว
อาบแล้ว
นี่แหละค่ะพี่น้องคะ
อาบแล้วบ่เอาคือเก่าแท้
อาบแล้วบ่โลโก้
เก่าคักเนาะ
อุ้ยเนาะ มันเป็นน้ำเปิงคืออ่านล่ะเนาะ
โอ้ เป็นน้ำเปิงอีกเปิงบ้าน
เปิง
อาบน้ำแล้วเก่านี่จั่งสิได้โล่
<laughs> เออ
คันอาบแล้วไม่บ่ค่อยได้โล่
เฉพาะอ้ายเบิดเพิ่นขนาดฮอดแสนน่ะก็บ่ทันได้จัก
เปิงสกปรกพอเอ้ย
เออบ่ได้เห็นบ่เจ้าอาบน้ำดู
เทื่ออยู่เออ เอ้ยมันแม่นอีหลีน่ะ
อาบบ่อาบมันก็ดูสกปรกบ่อาบยังดูดีกว่า
ใส่กันนั้นยกใส่หน้าเจ้าของกันนะโลนั่นยกใส่หน้าบ่แม่นจังซั่นเฮียงกับหน้านั่นแหม โอ้ยเนาะ เออปุ้ยปาดโธ่พุ่น หน้าบ้านโลพี่น้องเอ้ยพุ่น
น่าจะคล้องนั่น
<laughs> โอโลอยู่ติ พากันกินข้าวกินน้ำไปนี่
อ่ะล่ะบ่มีบ้านล่ะ
บ่สิไปจักหน่อย
ล่ะบ่มีบ้านไปแขวนล่ะไปแขวนในรถเลย
เออเขียนในรถอ้ายก็ได้ดอก โอ้เขียนไว้หั่นล่ะ
แต่สิไปแขวนไว้ในเต็นท์ล่ะดอกผู้ใดแย่งไปย่างมาก็สิฮู้ว่าล่ะได้โล
เออไว้หน้าเต้นคือจั่งลูก
โอ้ย
เขาจะสิว่ามึงมาตั้งเอาโลเตียวกูได้โลมาเนาะก็สิว่า
บัดนี้ยามใดเฮาสิได้โลทองบัดนี้
ลา
เฮ้ยอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้ล่ะตัวนี้
ได้แล้วเนาะ
โอ้โห ได้เร็วโพด
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ล้านติ โอ้ยบ่เจอเด้สิเว้าพื้นคนติเดี๋ยวนี้ คือสิลงไวแท้
สวัสดีคุณ
โอ้นั่นแล้วแล้ว โอ้ ปาดคือมาทำงานเป็นทีมแต่ว่า
ทำงานแบบทีมแบบมืออาชีพ
นี่คูเปอร์
จับหลายมันสิเก่า
มัน
ลาก็ไม่เสร็จ
มีผู้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้ดีเนาะข้อยก็สิหาผู้ถ่ายคลิปถ่ายหยังข้อยเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่น ต้องหาเมียอีกคนหนึ่ง
หาเมียกะเทยบ่ฮื้อในวงแหม
อุ้ยได้อีได้บ่
เนาะ
ถ้าบ่เอาก็เอาซาลาก็ได้
สละ
ฉันล้มก็ได้ฉันล้ม
ชนลงโอ้ยชนลงมันสันใหญ่กว่าที่ฮอตดี
<laughs>
ชนลงบ่ได้ดอก
บู๊ยคือเสียดดีแท้อ้ายมื้อน่ะ
ดูแดดกระซังมันไปตีลังกาอยู่หน้าหาดมาสั่น
ป๊าดคือเสียดดีบริหป๊าดโธ่
โอ้ยเฮาได้มาใหม่ๆเฮาก็เซ็ตจังซี่ล่ะ
บ่
ตัวนี้แฮงเซ็ตแฮงเปื้อนนั่นบ่น่ะ
อืม
ห้อยมือ
โตซื้อสิเฮ็ดได้ไหน
เอาไปฝากไว้ธนาคารพุ่น
อืม
บ่มีไผได้เด้เนาะ
แม่น
บ่เอาไปขายได้ล้านกว่าบาทเด้นี่
พูดแล้วเนาะ
เอาอีหลี
ขายทันที
<laughs> สิขายแล้วล่าสุด เขาใส่เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดเนาะธรรมดานี่
อลูมิเนียม
ใช่
บัดนี้หาโลทองเขาสิไปใส่ทองพุ่นติเฮ็ดนี่
โอ้เก่านะพี่แต่นะพี่เก่านะพี่
ทองแท้ อันนี้ก็เงินแท้
บ่
แม่น เขาใส่ทองแท่งเฮ็ด
โหลท้องแผ่พะนันโอกโหลมันว่ะ
ตัวทองเนาะ
โอ้ยจะไปเสียยังโอโหลดแต่ชีวิตมันก็เอาบ่รอดอยู่
เออ มี <laughs> อันนี้ก็เงินแท้บัดนี้คันโลทองก็สิทองแท้
อันนี้ก็เงินแท้เด้ ทองแพงแท้
อ้าย
ขายได้
ไปหากินข้าวเด้อนี่
อ้ายข้อยเจอแล้วข้อยเจอผู้สาวแล้ว
อุ้ยหลายโพด
เจอแฟนแล้วอ้ายนี่
เอาไปเก็บเกิน
นั่นๆๆๆจ้างมานั่น
อย่างที่มันดีรักเอา
อีหอมตัวนั้น
เออสาวหอม
ลูกมันใหญ่ก็หยังนี่
<laughs> ยังครบเครื่องตัวเนาะ
ใหญ่กว่าหัวมึงอีกซั่น
แต่งหน้าเขาว่าซั่นอุ้ย
งามเด้อมันแต่งน่ะ
เป๊ะบักคักเจ้า
น้ำแข็งสุดอะ
โอ้ <laughs> เต็มเต็ม
อ้ายมันมีข้อความเขาใน YouTube เจ้าบ่ซั่น
บ้างเลย
ว่ามันส่งรูปมาแล้ว
ไผสิไปหาเบิ่งอยู่หั่น
เอาอีเมล
ในอีเมลบ่โอ้ยอีเมลเขาเป็นพันแล้วบ่เคยเปิดอ่านเทื่อไอ้สิลบอีเมลออกกันแล้ว
มีแต่ธนาคารออมสินทักมา ถึงเวลาแล้วนะครับ
ชำระหนี้ติ
ตามกฎหลังสงกรานต์เด้อประมาณ
ถึงเวลาชำระหนี้กับอัน SMS อันส่งเขาในอันโทรศัพท์ว่าให้ไปจ่ายค่าโทรศัพท์
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
จ่ายค่าเน็ต
คูเปอร์ครับ ครับผม โอ้ตอนนี้หิวข้าวมากเลยครับ
โอ๊ย
อ๋อ
อีเปิดซุมื้อนี้มันนอนหมุนหมอนเด้อ
ก็เป็นหลายเนาะ บ่หมอนใดล่ะหมอนเดียวกัน
นอนหนุนหมอน
โอ้
เป็นหมากับหมามีระดับเปอร์ค่ะ
ไป ถ่ายเวทีอาจจะออกมาครับ จบครับ
ไปกินไสไปกินข้างนอกติดบ่อยู่นี่
ข้างในมันมีกระหลังขาเด้
นี่ดิ
หน้าถนน
ซุมแม่ซุมหยังเขาบ่
เขาขายม่วงเอาแน่ละติน่ะ
ไปเฮาพี่น้องเฮา ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ทุกคน โอ้
เอิน
โอ้ยพ่อ
100 กิโล
รถข้างล่าง
มื้ออื่นเฮาไปไสนี่
มันจากคีรี
มันใจคีรี
190 กิโล
มันใจคีรีขอนแก่น
เออ คือเขาแก่นอื่น
ไกลตัวนี้ไหม
ซื้อข้าวจะ10 บาท
มันใจคีรีก็ไปนอนอยู่หั่นก็ได้ตัวนี่นอนอยู่บ้านพักก็ได้ตัวนี้
ก็ได้แล้วเนาะไปแม่ ผ่านมันภาคบ่นี่ ผ่านโดมบ่ เอาอย่าว่า
เอา
แล้วแต่เฮาสิผ่านก็ได้
ผ่านโดมแล้วแล่นง่ายเด้
มั นจ่าสิผ่านโดมอยู่นี่ผ่านโดมก็แวะโดมเลยเนาะ
ผ่านโดมไปถ่ายบรรยากาศแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วไป
เออ นี่ไงเด้อเข้าผ่านโดมบ่มือ
บุ้ย
เมื่อทางไหนนี่
กันแดดไงพี่
โพนทราย
ปาดกันแดดไหม
101เฮ้ยมันต้องผ่านโดมนี่
ผ่านห่วย
เฮ้ยแวะโดมด้วยซันเดอร์อื่น ไปโดมหนึ่งบ่ แสดงว่าต้องผ่านโดม ไปถ่ายคลิปโดมก่อน
ได้การเลย
14 5คลิปจึงไปต่อ
พ่อมีอันลวดบ่ ลวดซี่ใหญ่ๆหน่อยผมสิผูกใส่ท้ายรถในการใช่หรือผูกใส่หน้ารถผม เจ้าครับบัดนี้ผมก็สินอนคือกันแล้ววะ
ถ่าย
ลากกันไปไหมคือรถพ่วงเลยไหม
ถ่ายโดมสัก5-6คลิปมันก็ต้อง
คุณ
ไป
เจ้าก็เอายายไล่ขึ้นไปนอนตั้งรถเจ้า
ขอนแก่น
มันจะไปพร้อมกันเด้
เอาพอกันใช่ขึ้นไปนอนด้วย
ไผสิขับมัน เอาผูกใส่ท้ายรถ
นี่เขาให้ขับรถแข่งมานี่
เฮ้ยเนี่ย
นี่
อัตโนมัติ
โอ้ย
ขับรถแข่งมานี่
ว่าตัว
โอ้โห
ทำแค่อยู่ดี
หมายถึงจักรยาน
บ่
ปั่นแข่งกัน
ร้องเพลงบ่ทันดนตรีจ้าคุณกูเจียวบ่ว่าซั่น เป็นจังไหนมันคือสาแท้
<laughs> สาก่อนจังหวะหนึ่งสาก่อนครึ่งจังหวะ
ข้าเฮ็ดหยัง หากดวงใจสารไว้ที่ทานตะวัน วันแอนที่เดือนสองกองไป
มันขึ้นแห่งสะ
พบความรักที่มันขึ้นในแหงสา
มันต้องสับตามดน ดีเด้ แต่ภาชนะใดก็จนหายใจบ่ทันหมด
ใจ
ภาชนะใดนี่แม่มันจะสุดยอด
ไปใจงานไม่ได้
เห็นบ่
พัฒนาใดก็ยังบ่ทันแหม
มันต้องลองสัก
มันต้องเพิ่มเปลือ
ลอง ลองสดนอนต้องซับ
แมนต้องลองดูดู
ลองสดมันต้องซับ
นี่เขาเริ่มที่เขาเมื่อคืนนี่เขาเริ่มที่เขา
จับจังหวะบ่ทันได้
โอ้ยต้นมาจอดนี่
แมน
บ่ได้เกินพ่อ
ขึ้น
เออ
อี
ไปตัดหลอก
บ่ได้ได้
อี
เปิดล่าง
ดีมาจอดทั้งนอกแล้ว เพราะว่าเดินทางไกลครับ
บรรยากาศใช้เราคือสุดแล้ว
เอาพอกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ไปตัดหลอกขึ้น